ลูกแม่ไม่ดื้อไม่ซนไม่รื้อของเลยครับ เนาะเด็กดีจริงๆไม่ดื้อไม่ซนไม่รื้อของเลยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ย ไม่ทำลายข้าวของด้วยโอ้โหมันจะหาใครดีเท่านี้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยนะฮะ หาใครดีเท่านี้ไม่ได้อีกแล้ว อืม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  อืม มันดีจริงๆว่ะ หมดไหมลูกหมดไหมแม่ไม่ต้องผูกแล้วของอ่ะนะ แม่ไม่ต้องผูกของแหละนะ เออสีมันถูกใจเปาไงลูกนะ สีนี้มันถูกใจเปาเหลือเกินแม่เลือกสีมาถูกใจเปาจริงๆเลย โอ้ยลูกใครมันคึกจังวะโอ้โห โอ้โหใครมันคึกจังวะ <laughs> เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเนี่ยฮะ เหนื่อยไหมมันคึกจริงๆอ๋อไม่หยุดไม่หยุดยังไม่หยุดครับหมอหิวน้ำไม่ไหวแล้ว แบตผมหมดแล้ว เหรอ ต้องไปนอนชาร์จแบตกันกินน้ำนอนชาร์จแบต ห้ามล้างตีนนะห้ามล้างตีนนะ ห้ามล้างตีนนะ รู้ป่ะ เล่นอีกป่ะ เล่นอีกป่ะครับ แอบดูใครเขาอะ แอบดูใครเขาฮะ อย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาสิ แม่ก็สอนมาดีนะเราอะฮะอย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขา เออ ไปอ่ะมาเล่นกันดีกว่ามา ไอ้ว่าเล่นอีกป่ะไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเบาเหนื่อย เอาหมดแรงแล้วแม่ เราไม่เล่นแล้ว <laughs> เบานอน เออเบานอนแล้วเบาไม่ไหวหมดแรง เบานอนชาร์จแบตก่อนกินน้ำนอนชาร์จแบตกัน